สรุปผลรายงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย วันที่ 4 มกราคม 2564 เวลา 8:30 น.กศน.อำเภอคีรีมาศ นำโดยนางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคีรีมาศ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมเข้าแถวเคารพธงชาติและสวดมนต์ เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และร่วมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกศน.อำเภอคีรีมาศ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ ปี 2564 ณ กศน.อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอคีรีมาศ จัดกิจกรรมผ่านสื่อออนไลน์ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ปี 2564 วันที่ 11 มกราคม 2564 เวลา 13:30 น.นางนิสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคีรีมาศ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมประชุมบุคลากรประจำเดือนมกราคม 2564 ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting เพื่อแจ้งข้อราชการทราบผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และร่วมวางแผนการดำเนินงานให้เป็นไปทางทิศเดียวกัน รวมทั้งจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น ห้องเรียน Google Classroom Zoom Cloud Meeting LINE กลุ่ม และเน้นย้ำการเว้นระยะห่างจากสังคม ร่วมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ณ กศน.อำเภอคีรีมาศ และกศน.ตำบลในสังกัด ห้องสมุดประชาชนอำเภอคีรีมาศ จัดสื่อความรู้ 16 มกรา วันครูแห่งชาติ ครูวิถีใหม่ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี วันที่ 18 มกราคม 2564 เวลา 8:30 น.นางนิสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคีรีมาศ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมพิธีบวงสรวงสักการะองค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนชาวไทย ณ บริเวณหน้ากศน.อำเภอคีรีมาศ และเวลา 14 นาฬิกา นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคีรีมาศ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมประชุมบุคลากรผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting เพื่อแจ้งข้อราชการ ทราบผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และร่วมวางแผนผลการดำเนินงานให้ไปทางทิศเดียวกัน ณ กศน.อำเภอคีรีมาศ และกศน.ตำบลในสังกัด วันที่ 18 มกราคม 2564 เวลา 14 นาฬิกา นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอคีรีมาศ พร้อมคณะครูและบุคลากรในสังกัด ร่วมประชุมบุคลากรผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting เพื่อแจ้งข้อราชการ ทราบผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และร่วมวางแผนการดำเนินงานให้เป็นไปทางทิศเดียวกัน ณ กศน.อำเภอคีรีมาศ และกศน.ในต้นสังกัด วันที่ 18 มกราคม 2564 เวลา 16 นาฬิกา นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอคีรีมาศ ได้รับมอบหมายคำสั่งจากที่ว่าการอำเภอคีรีมาศ ร่วมตรวจเยี่ยมด่านโควิด-19 โดยนายวิรุณ พันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยนางกนกพร พันเทวี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบแนวการดำเนินงาน ด่านจุดตรวจคัดกรองโรคติดไวรัสโคโรนา 2019 อำเภอคีรีมาศ โดยมีนายสมพงษ์ ชมชัย นายอำเภอคีรีมาศ และนายวิชาญ มีเครือรอด สาธารณสุขอำเภอคีรีมาศ รายงานผลการตั้งด่านคัดกรองในครั้งนี้ วันที่ 25 และ 26 มกราคม 2564 นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอคีรีมาศ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาระบบเรียนรู้ กศน.ศตวรรษที่ 21 ตามนโยบาย 6G โดยมีนายณัฐพงษ์ แก้วทุ่ง ครูผู้ช่วย กศน.อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นวิทยากรให้ความรู้กับบุคลากร กศน.อำเภอคีรีมาศ เรื่องระบบ TKP การออกแบบและการจัดเก็บข้อมูล การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย การเชื่อมโยงข้อมูลทั้ง 3 กิจกรรม ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย ที่ 27 มกราคม 2564 นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคีรีมาศ พร้อมด้วยครูกศน.ตำบล เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้โปรแกรมสำนักงานเพื่อสร้างโอกาสการมีงานทำรุ่นที่ 1 เรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Word Excel PowerPoint โดยจำลองสถานการณ์ครอบคลุมการใช้ทักษะ การจัดเก็บเอกสาร การกำหนดตัวเลือกและมุมมอง พร้อมรับแนวทางในการดำเนินงาน โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนในปีงบประมาณ 2564 ณ โรงแรมสุโขทัยเทรเชอร์ รีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย วันที่ 28 มกราคม 2564 เวลา 7:30 น.นางริสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคีรีมาศ ร่วมพิธีประดิษฐานบวงสรวงพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช โดยมีนายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอคีรีมาศ เป็นประธานในพิธีประกอบ พิธีบวงสรวง พิธีพราหมณ์ พิธีทางพุทธศาสนา และพิธีพุทธาภิเษก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ ที่ว่าการอำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย 30 มกราคม 2564 นางนิสา วัฒนรัตน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคีรีมาศ พร้อมด้วยนางสาวสกาวรัตน์ ขวานา ครูผู้ช่วย และคณะครูในสังกัด ร่วมมอบใบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าร่วมโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านมัคคุเทศก์ที่จัดขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์ ที่ 16 ถึง 30 มกราคม 2564 โดยเป้าหมายในการจัดโครงการครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมมีความรู้ ความสามารถ พูดภาษาอังกฤษได้ เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว โดยผู้เข้าร่วมโครงการนี้ได้ฝึกปฏิบัติการใช้ภาษาอังกฤษในสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนตำบลทุ่งหลวง เพื่อสามารถนำความรู้ไปพัฒนาเป็นอาชีพ การดำเนินธุรกิจ และการท่องเที่ยว โดยมีนางคณารัตน์ เนตรทิพย์ และคุณคริส เป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ ณ กศน.อำเภอคีรีมาศ จังหวัดสุโขทัย